กราบสวัสดีนะครับผมลูกเพจที่กำลังติดตามเพจบูคาเซ็นเตอร์นะครับวันนี้มาพบกับผมเซลมอสเหมือนเคยนะครับตอนนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอนะครับเป็นรถปีใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Suzuki Swift ครับ GLX ปี 2019 นะครับย้ำว่าปี 2019 หรือว่าปี 2562 นะครับรถคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของทางค่าย Suzuki นะครับผมในส่วนของตัว Swift นะครับไฟข้างหน้านะครับก็จะเป็น โปรเจคเตอร์แบบนี้เป็นลูกแก้วนะครับเป็นตามสไตล์ของตัวท็อปนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นเชงใหม่เป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมที่ให้เราดูเปรียบเทียบ หน้าใหม่ๆนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนรอบๆข้างนะครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กแต่งมากับเจ้าของเดิมนะครับผมแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันแบบนี้สวยๆให้เลยนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะมีติดกับกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของข้างในนะครับผมข้างในก็คือบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะจัดเต็มในเรื่องของออปชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรับสายโทรออกนะครับผมหรือว่าจะเป็นในโหมดของบลูทูธนะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย แล้วนะครับพวงกุญแจนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นแบบ push start นะครับก็เป็นแบบเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย ข้างในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าที่หารถที่แบบว่าสะดวกสบายนั่งไม่อึดอัดมากนะครับผมเดี๋ยวพามาดูในส่วนของข้างหลังนะครับ ที่จับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ห้องผู้โดยสารข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมก็ยืดขาได้สะดวกสบายสำหรับคนที่แบบอยากจะพาครอบครัวไปนะครับผมก็สามารถพาไปได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่ากว้างมากรถ ใหม่ๆเลยนะครับรถปี 62 แทบบอกได้เลยว่าไม่แพ้มือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับเบาะก็สามารถพับลงได้เหมือนรุ่นทั่วไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าใหม่มากมาพร้อมกับขุมพลังเครื่อง 1,200 นะครับที่เป็นในรูปแบบของ4สูบเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ สวิฟ ตามสไตล์ของสวิฟ ถึงจะเป็น4สูบแต่ก็จัดอยู่ในโหมดของ Eco Car นะครับ Eco Car เครื่อง 1,200 นั่นเอง เดี๋ยวมาให้ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย รถเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย ดูตามตะเข็บหัวน็อตนะครับ ไม่มีการชนหนักชนเบามาหรือว่าน้ำท่วมนะครับพลิกคว่ำอันนี้ก็ไม่มีทางร้านกล้ารับประกันได้เลยนะครับ ในส่วนของลูกค้านะครับที่สนใจในรถรุ่นนี้นะครับ Suzuki Swift GLX นะครับท็อปสุดปี 2019 นะครับ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ ค่างวดจะจัดได้สูงสุด 84 งวด จะอยู่ที่ประมาณ 6,608 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ค่างวดของเจ้าคันนี้เลย มีชุดแต่งรอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้ว ไฟเลี้ยวมองข้างติดอยู่กับ กระจกมองข้างนะครับ ตามสไตล์ของตัวท็อป ในส่วนของลูกค้านะครับที่สนใจรถคันนี้ก็ทักเข้ามาในหน้าเพจ หรือว่าจะเป็นตามเซลล์ส่วนบุคคลก็ได้นะครับผม ในส่วนของเอกสารนะครับ ก็ทักเข้ามาถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนๆก็สามารถออกรถฟรีดาวน์0 บาทได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนวันนี้เซลมอสแล้วก็เพจบูคาเซ็นเตอร์นะครับ ก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้รอ กดติดตามแล้วก็จะได้รู้ข่าวสารอัปเดตเข้ามาใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีข่าวสารใหม่ๆเข้ามายังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีครับ สวัสดีครับ